พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะขับรถไปเที่ยวกันนะ เฮ
เอ้
เย้
ยกระโดดไม่ได้
ย้ย
ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่เราชนกันตายแล้วล่ะ
เออ
เอาล่ะฉลามเลยนะไปเลยแล้วขับรถไปเที่ยวกันเถอะไป
ได้เลย
นี่ขับขี่ปลอดภัยอย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยกันด้วย
เออ
โอ้โห ดูสวนสนุกดีสิน่าเที่ยวจริง
เฮ้ย เฮ้ยอย่าซิงมากอย่าซิงมาก
สวนสนุกปะ
ว้า
โอ้โหย
โอ้ย
โอ้โหได้เที่ยวที่พื้น
มีผลเอ็กซเรย์ด้วยเว้ยของฉันข้อเท้าหักนะ
ถ้าเป็นกลมๆคือมันหักใช่ไหมของฉันมีข้อมือมีหัวเข่ามีเป็นแบบโอ้โหตรงตาตุ่มแม่
โอ้โห
เฮ้ยนายอาการหนักน่าดูเลยเนี่ย
อะไรทุกคนก็แบบนี้จะเป็นแบบที่จะให้เราขับรถนะครับแล้วก็ทำให้กระดูกหักให้มากที่สุดแล้วจะได้เงินนะเว้ย
นี่มันคลิปเจ็บตัวชัดๆเลยเนี่ย
ใช่นี่ฉันจะลองชนดูนี่ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแล้วความโอ้ย
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นเวียนหัวค่ะเวียนหัว ลองชนเดโดโหปิวแบบนี้เอ้ยกดชิปได้ด้วยเหรอ
จ้า
โอ้ย
โอ้ยชีมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเจ้ากบ
นี่แน่โอ้ ย
ชิปมันสามารถใช้ลูกโป่งได้พวกนายอย่าลืมกดตอนปลิวนะมันทำให้เราแบบลอยสูงและกระดูกหักน่าจะหักมากขึ้นโอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
เจ็บมาก
นี่ไงลอยสูงแล้วโอ้ย
กดชิปค้างได้โหดูดีทุกคนมือใช้การไม่ได้สองข้างเลยนะครับนี่ขับรถไปเที่ยวดีกว่าทุกคนเอ้ยเดี๋ยวมันสามารถเหินได้นี่ตรงเนี้ย
ไหนอะตรงไหน
เออ
นี่ตรงนี้เหินได้นี่ดูเดี๋ยวฉันขอถอยกันแป๊บนึง
บรึนบรึนบรึ
โอ้โหไป
น
โอ้ย
วิ่งไปด้วยความเร็ว
เหินไปเลยจะออกไปแตะขอบฟ้า
จ้าวิ่งไป
ย่า
เหินตรงนี้โอ้โหบอกความปลอดที่
โอ้ย
ขึ้นมาวันนี้กดชิปด้วยกดชิปบินสูง
โอ้ย มันไม่ปิวอ่ะ
โอ้ย ลอยเป็นนกเลย
โอ้นกบ้านในลอยแบบนี้แหละนี่โอ้โห หวังว่าจะเจ็บตัวหนักๆนะครั้งนี้สูงมากพ้นเอ็กซเรย์เอ้ยทำไมฉันไม่ค่อยเป็นไรเลยอ่ะ ขับมาแบบนี้ด้วยความเร็วหลบมาทางซ้ายนิดนึงทุกคนครับด้านขวามีของชนนะเอ้ยลองชนนี่ดีกว่าสีเหลืองเราจะต่อไปแบบนี้แล้วก็ ชนไปเลยโอ้
โอ้
ย
ย
ดูซิว่าร่างกายเป็นไงอ้าวเฮ้ยแทบจะไม่เป็นไรเลยไม่รู้ว่าฉันเป็นซูเปอร์แมนวะเนี่ยความลับของฉัน
โอ้โหนายได้กลายเป็นซุปเปอร์กบแล้วเจ้ากบโอ้โห
เฮ้ยพวกนายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ในถนนนี่เลี่ยน
ในถนนไหนเล่า
โอ้ขับมาไกลมากอ้าวเดี๋ยวเอ้ยมีซีสุด map ด้วยว่ะพวกนายโอ้ขับมาลงทะเลทรายนี้มีอะไรให้เล่นไหมเนี่ยมันโล่งจัง
เข้าป่าไปเลย
เอาว่าเข้าป่าว่ะแวะทักทายพ่อแม่ฉันด้วย
พวกนาย
อะไร
อะไร
เราสามารถขับรถเข้าตึกได้ด้วยเว้ย
โอ้โหขับรถเข้าตึกแหละโอ้แต่ตอนนี้ฉันมาตรงนี้ไม่มีอะไรให้เล่นเลยมีแต่ทะเลทรายโอ้ยตรงนี้มีโอ้โหมีเหมืองว่ะโอ้ยลงไปได้ไหมอ่ะมันเป็นตัวเอกแบบเนี้ยมันกันเราไว้
อ้อ อยากเจ็บตัวมากๆเลยตอนนี้
ใช่
เอ้ยอยากเจ็บตัวเหรอเดี๋ยวฉันต่อยให้เอาหรือเปล่า
มันแมน
โอ้ย
ว้าย
ไม่เป็นไรเอ้ยชนตึกดูดิปะทะกันตึกเลย แอะ โอ้โห แบบนี้ต้องแบบหัวหลุดเลยแหละของจริงไง
โอ้ยฉันเจอใครก็ไม่รู้นอนอยู่อะจ้า
โอ้ยเอเลี่ยนมาดิ ตอนนี้คือชนตึกแบบสุดแรงนะแต่หัวฉันแค่รู้สึกแบบว่าแดงๆนิดหน่อยเองไม่เป็นไรมาก
เหมือนจะมีการแต่งรถด้วยนะเนี่ยเจ้ากบเจ้าเอเลี่ยน
โอเคเดี๋ยวแต่งรถเดี๋ยวขึ้นมาก่อนตรงนี้
<laughs> ผ่านจะไปให้ได้สิ
โอ้ยอ่ะ
ไอ้
โอ้ย ชนขอบกำแพงตึก
เหยียบซ้ำเลยเหยียบซ้ำเลย
โอ้ข้อเท้าแพงนิดหน่อยนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะอ๋อนี่ไงสามารถซื้อรถคันใหม่ได้โอ้โหรถหลังๆนี่คือจะเป็นรถที่แพงๆเลยนะทุกคนน่าจะเร็วน่าดูนี่แล้วก็มีอัปเกรดนี่ได้ด้วยพวกแบบ speed รถนู่นนี่นั่นอ๋อ มีแชสซีให้เราได้เลือกด้วยมีล้อให้เราได้เลือกแล้วเราสามารถเติมได้ไหมนี่ลองดูซิแพงไหมอ่ะ5 ล้านนี่199โลสบายเองแหละ
โอ้ถูกมาก
ไปเอ้ยเติม5 ล้านดีกว่าจะซื้อรถแบบว่าเท่ๆ โอ้คันสุดๆนี่คือ3ล้านเองก็จะเป็นเวลอนนะบูกติอะเนี่ยซื้อเลยทุกคนครับโอเคจะซื้อแล้วบูกติสุดหล่อที่แล้วก็อัปเกรดได้ด้วยอัปเกรดเลยดีว่ะลองไม่อัปเกรดกันดิมันอาจจะเร็วอยู่แล้วเดี๋ยวขับคันนี้พังกัน นี่ โอ้ยโคตรเท่โหบูกติโอ้โหเร็วมากโอ้ยลื่น
อยากเห็นจังเลย
โอ้ลื่นด้วย
ว้าย
โอ้โหเหม็นกลิ่นรถจนมา เง้ยชนแบบสุดแรงสุดแรงไปเลยโอ้โหข้ามนั่นเลยอ่ะ
ไปด้วี ย โอ้ย
โหยกดชิปไปเพื่อลอยแบบนี้
ว้ายมาแล้ว
ไอ้โหรอบนี้บาดเจ็บโคตรเยอะกระดูกแดงมากๆ
บาดเจ็บก็เยอะนะได้ตังค์มา2,000
ฉันได้1,600เองไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเจ้ากบมันมีให้กด hotspot ด้วยเว้ย
อะไร hotspot อ้อยอะไรอ่ะอ๋อสามารถติ๊กได้
ต้องใช้ตังค์ในการ warp
อ๋อ อ้าวเดี๋ยวฉันกดซื้อแล้วเนี่ย
อ้าว
กดคลิกคือมันซื้อเลยล่ะขับมาตรงนี้เจอแต่รั้วมันเข้าได้ไหมอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวติดหิน
โอ้โห
ไป
แช่
ติดหิน
กดลงทะเบียนนะเจ้ากบ
อ๋อลงทะเบียนตรงนี้โอเค อ๋อมันจะรีรถ
เฮ้ยโอ้โหมีที่เหินด้วยสุดยอด
โอเคค่ะมาตรงนี้โอ้โหเดี๋ยว
เอเลี่ยนขึ้นสะพานเรียบร้อยแล้วเจ้ากบพวกเรายังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
เฮ้ยจะไปแล้วเฮ้ยตรงนี้อ้าวโอ้โห
ว้าย
กดลูกปองลายสุดสว่าง เฮ้ยเน้นๆ
ฉันมีตังค์ซื้อรถใหม่แล้วว่า
โอ้ยเอามาใจซื้อรถอะไรมาโชว์ด้วย
มินิคูเปอร์
โอ้โหมินิคูเปอร์
โอ้โห ไอ้มินิมันจะไปแรงหรือไงล่ะเอเลี่ยนซื้อรถแรงๆสิ
แรงไม่แรงไม่รู้แต่ขอรถใหม่ไว้ก่อน
รถใหม่ไว้ก่อนโอ้โหจะจมน้ำทะเล โอ้โหไปสู่โลกไหนวะเนี่ยไอ้ ทางนี้มันมีทางไหนให้ไปอีกบ้างแต่เกียรรถนี่โอ้โหรถตั้งแพงแต่ทำไมมันลื่นจังเลยเนี่ยฮะโอ้ยเวียนหัวแล้วมาพวกนาย โอ้ยระเบิด
ย
โอ้ยลอยสูงด้วยกดชิปหนึ่งที สูงเลยสูงเลยรอบนี้ต้องได้เงินเยอะๆไม่เอาแล้วเว้ยเงินหลักพัน
เอาหลักแสนไปเลย
เออ
หลักแสนหลักแบบหลัก10 ล้าน ดูดิโอ้โหมันแรงมากเลยมันเจ็บมากเลยโอ้ยแดงเกือบทั้งตัวได้เงินมา 3,000
เจ๊
อะไรกันนี่ อาจกระแทกกับต้นไม้ได้เงินมา 2,000 ทุกคนครับระวังไปได้ไหมวะเว้ยระวังไปได้เว้ย
เฮ้ยวาร์ปได้ด้วย โอ
อ๋อนี่โอ้มีที่เหินตรงนี้
้
โอ้ย โอ้ยไม่โดนขับตรงไปเด้อ
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีแท่นเพิ่มความเร็วเลย
ยา
นี่ไง ให้มาพอแล้วโอ้โหก็กระโดดนะ
โอ้ย
ไม่กระโดดชนเสา
กระโดด โอ้โห
เออ
กระโดดได้สุดไกลโอ้ยฉันชนโคตรแรงนะแต่ฉันได้เงินแค่800มันคุ้มไหมเนี่ยกับการที่ชนแรงๆแบบเมื่อกี้ แอน ไปให้ต้อง อ่ะเดี๋ยวลองว่ามานี้แล้วกันทุกคนครับมือกระโดดนี้มือกระโดด2นะครับอ๋อก็เป็นแบบอันเมื่อกี้
มาแล้ว
มีเพิ่มความเร็วเหมือนเดิมเลย
ใช่โอ้โห นอนตายคากองหญ้าได้900โอ
ฉันไม่ตายอ่ะ
้
ชนนี่ได้ปะเนี่ย ว้าย
โอ้ยมันเหมือนถังอะไรไม่รู้ชนเลย จะลองชนแรงๆเลยปกติเวลัน โอ้จะได้400ตรงนี้มีเป็นสถานีบริการน้ำมันนะมาดูดิอาจจะมีแบบอะไรระเบิดก็ได้ โอ้ย
ตรงไหนอ่ะ
โอ้โหมันระเบิด
โอ้
วันระเบิดแบบนี้ได้เงินเยอะชัวร์กระดูกหักเยอะชัวร์หัวหลุดแน่นอนได้มา600เอาเป็นว่าเราจะลองเอาเงินมาซื้อรถเนรถ150,000แล้วกันเบื่อรถแรงแล้วรถนี้เอเลี่ยนเมื่อไหร่จะมา
เฮ้ยนั่นไงเอเลี่ยนมาแล
มาแล้ว
้ว
<laughs> เหมือนแท็กซี่เลยสีรถอะ
สวัสดี
เห็นเป้าหมายด้านหน้าเราไว้นั่นก็คือปั๊มน้ำมันที่เราไฟไหม้อยู่เราต้องขับไปชนเลยนะเว้ย
โอเค
โอเค
เนี่ย
เร็
โอ้ยโอ้ยได้
<laughs>
อะไรโอ้สะดุดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวฉันให้ฉันจอดรอไว้เดี๋ยวจะเขิบ
เฮ้ย ฉันเข้าปั๊มไม่ได้
อ้าว
มีห้ามอีกแล้ว
แสดงว่าคนที่ไม่ได้ซื้อก็ไม่มีสิทธิ์เล่นในนี้ได้เลยดิ <laughs> อ่ะลองมาเล่นแกคันยอนดู โอ้เสียงรถขึ้นเนินเตรียมตัวเหิน เหินทางนี้ โอ้ยไม่ได้เหินมา โอ้ตกแกงแคนยอนสูงมาก เฮ้ย เป็นไรไหม
เฮ้ยอยากเห็นเว้ย
อยากเห็นจังเลย
มันลงน้ำมาพวกนายเอาใหม่ใหม่เหินให้ได้โอเคสวย ขับมาทางนี้ โอ้ตีลังกา อ้าวมันลงน้ำมันก็ไม่เป็นไรถ้างั้นก็เดี๋ยวขับตรงนี้เลยอ่ะลงตรงนี้ลงตรงพื้นระเบิดไหมถ้าเกิดว่าลงพื้นแบบแรงๆโอ้โหย ลงมาตรงนี้
ทำเสียงอย่างนี้ไม่ระเบิดสินะเนี่ย
โอ้ ไม่ระเบิดว่ะโอ้ผิดหวังไม่สะใจเลย ลงมาแป้มโอ้โหมีวิ่งมารอบนี้ได้เงินมา 5,900 โอเคครับก็ถือว่าดีเอาล่ะพวกนายก็เป็นว่าเราพอแล้วกันนะขี้เกียจเล่นแล้วว่ะเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วว่ะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
ไป
ไปเล
Let's go ครั้งสุดท้ายของเรา
ย
อ่า
แม นแมน
ความไวแส ง
แควนไปเลยโอ้ย